ทัศนียภาพสองข้างทาง มีโบสถ์สไตล์กรีก บ้านเรือนในชนบท และบ้านพักผ่อนในฤดูร้อนของชนชั้นกลาง เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาพร้อมด้วยคณะ ได้แวะชมคลองคอรินธ์ที่เมืองคอรินธ์ เนื่องจากเมืองคอรินธ์ตั้งอยู่บนขอคอดระหว่างกรีซตอนกลางกับแคว้นเพโลพอนนิส ซึ่งมีความกว้าง ยี่สิบสาม เมตร แต่เป็นเหตุให้เรือสินค้าต้องเสียเวลานานมากที่จะต้องอ้อมแคว้นเพโลพอนนิส ทางการกรีกพยายามที่จะแก้ปัญหานี้แล้ว ตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่ เจ็ด ก่อนคริสตกาล แต่ก็ไม่สำเร็จ กรีกสมัยใหม่ได้ขุดคลองคอรินธ์นี้เสร็จสิ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า คลองคอรินธ์เป็นคลองที่เชื่อมระหว่างทะเลไอโอเนี่ยนและทะเลอีเจียน มีความยาว หกพันสามร้อยสี่สิบสาม เมตร นับเป็นคลองที่มีความยาวอันดับที่สามของโลก ต่อจากคลองสุเอซและคลองปานามา ต่อจากนั้น สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา เสด็จพร้อมด้วยคณะ เดินทางไปยังเมืองโครินธ์โบราณ ซึ่งประกอบด้วยโบราณสถานสมัยไบเซนไทน์ เวเนเชียน และตุรกี เนื่องจากภัยธรรมชาติและกาลเวลา โบราณสถาน